ผมทำงานหนักมาตลอดทั้งปี หนักจนแทบจะไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง ผมเบิร์นเอา ผมต้องการจะหนี หนีจากความวุ่นวายในกรุงเทพ ไปหาที่สงบสงบ ที่ที่ไม่มีใครรู้จัก ที่ที่ผมจะได้อยู่กับตัวเองจริง ๆ ผมเจอมันในอินเทอร์เน็ต บ้านพักส่วนตัวบนเกาะสมุย เป็นบังกะโลกระจกรอบด้าน ตั้งอยู่บนหาดส่วนตัวที่ไม่มีใครรบกวน มันคือภาพของสวรรค์บนดิน ผมจองทันทีหนึ่งสัปดาห์เต็ม พอไปถึงมันสวยกว่าในรูปเสียอีก หาดทรายขาว น้ำทะเลใส บ้านพักทันสมัย ผมรู้สึกเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ ความเครียดที่สะสมมาทั้งปี มันหายไปหมด คนดูแลที่เป็นชาวบ้านบนเกาะ เอากุญแจมาให้ ก่อนที่เขาจะกลับ เขามองไปรอบๆหาดที่ว่างเปล่า แล้วพูดกับผมด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า หาดนี้มันสงบดีนะคุณ สงบเกินไป เจ้าของเก่าเขาห่วงที่ของเขามาก ถ้ากลางคืนเห็นใครมาเดินเล่นแถวนี้ ก็ไม่ต้องไปทักทายเขานะ ถือซะว่าเขาแค่มาเดินตรวจตาที่ดินของเขา ผมได้แต่ยิ้มรับ คิดว่าเป็นคำเตือนนักท่องเที่ยวตามปกติ ไม่ได้ใส่ใจอะไร เช้าวันแรก ผมตื่นมาด้วยความสดชื่น แล้วออกไปเดินเล่นบนชายหาดที่ยังไม่มีรอยเท้าของใคร แต่แล้วผมก็ต้องแปลกใจ ผมเห็นรอยเท้า เป็นรอยเท้าเปล่าของผู้ชายหนึ่งคู่ เดินเป็นทางยาวขนานไปจากแนวน้ำทะเล มันเริ่มจากปลายหาดฝั่งหนึ่ง เดินผ่านหน้าบังกะโลของผม แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ปลายหาดอีกฝั่งหนึ่ง ที่แปลกคือ มันมีแค่รอยเท้าที่เดินบนทราย ไม่มีรอยเท้าที่เดินลงมาจากป่า หรือเดินขึ้นไปจากทะเลเลย เหมือนเจ้าของรอยเท้านั่น ปรากฏตัวขึ้นที่ปลายหาด แล้วก็หายตัวไปที่ปลายหาดอีกด้านหนึ่ง ผมพยายามจะไม่คิดมาก แต่ทุกๆเช้า ผมก็เจอเรื่องแปลกๆเพิ่มขึ้น บนโต๊ะนอกชานที่หันหน้าออกทะเล จะมีของวางอยู่หนึ่งชิ้นเสมอ เป็นของจากทะเล วันที่สองเป็นเปลือกหอยสังที่ขาวสะอาดสมบูรณ์แบบ วันที่สามเป็นเศษปะการังรูปร่างประหลาด แล้ววันที่สี่เป็นรองเท้าหนังเก่าๆที่เปียกโชกหนึ่งข้าง มันไม่ใช่ของขวัญ แต่ผมรู้สึกเหมือนมันคือการประกาศอาณาเขต เหมือนสุนัขที่ฉี่รดเสาไฟฟ้า เพื่อบอกว่านี่คือที่ของมัน ความรู้สึกเหมือนสวรรค์ เริ่มจางหายไป แล้วถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกไม่ปลอดภัย เย็นวันหนึ่ง ผมนั่งดูพระอาทิตย์ตกอยู่ในห้องนั่งเล่น ซึ่งเป็นผนังกระจกทั้งหมด ขณะที่ผมกำลังเหม่อมองออกไป ผมก็เหลือบเห็นในเงาสะท้อนบนกระจก มีร่างตะคุ่มตะคุ่มร่างหนึ่ง ยืนอยู่ข้างหลังเงาของผม เหมือนกำลังยืนอยู่ข้างหลังผมในห้องจริงๆ ผมตกใจสุดขีด หันควับกลับไป ในห้องไม่มีใคร ว่างเปล่า คืนนั้นผมนอนไม่หลับ แล้วผมก็ได้ยินเสียง มันเป็นเสียงเคาะ เบาๆ เป็นจังหวะ ต๊อก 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 มันดังมาจากผนังกระจกฝั่งที่ติดกับชายหาด ผมค่อยๆ แอบมองผ่านม่านออกไป ก็เห็นแต่ความมืด เสียงเคาะเงียบไป แล้วก็ย้ายไปดังที่ผนังกระจกบานถัดไป มันค่อยๆ เคลื่อนที่ วนรอบบ้านของผม ช้าๆ เหมือนมีใครบางคนกำลังเดินสำรวจ และทดสอบความแข็งแรงของกรงแก้วที่ผมขังตัวเองอยู่ ผมตัดสินใจทันที พรุ่งนี้เช้าผมจะไปจากที่นี่ คืนสุดท้าย ผมเปิดไฟไว้ทุกดวง แล้วมานั่งขดตัวอยู่กลางห้อง ให้ห่างจากผนังกระจกให้มากที่สุด ผมไม่ได้ต้องการสวรรค์อีกต่อไปแล้ว ผมแค่อยากจะผ่านคืนนี้ไปให้ได้ ประมาณตีสาม เสียงเคาะก็หยุดลง ผมรู้สึกโล่งใจ คิดว่ามันคงไปแล้ว แต่แล้ว ผมก็เห็น ร่างตะคุ่มร่างนั้น ยืนอยู่ที่ริมหาด ตรงแนวคลื่นพอดี มันยืนนิ่ง ๆ จ้องตรงมาที่บังกะโล จ้องมาที่ผม แล้วมันก็เริ่มเดิน เดินตรงมาที่บ้าน ช้าๆ มั่นคง แต่มันไม่ได้เดินบนทราย มันเหมือนลอยอยู่บนพื้นทราย โดยไม่ทำให้เกิดรอยเท้าเลยแม้แต่น้อย พอเข้ามาใกล้ แสงไฟจากในบ้านก็ทำให้ผมเห็นมันชัดขึ้น มันคือร่างของผู้ชายที่เคยเป็นมนุษย์ ผิวของเขาขาวซีด ตัวบวมอืดเหมือนคนที่จมน้ำมานาน สวมเสื้อผ้าขัดขาที่เหมือนชุดกะลาสีเรือโบราณ และในเบ้าตาที่กลวงโบ ของเขามีความมืดที่ลึกจนน่ากลัว แต่ผมรู้ว่ามันกำลังจ้องผมอยู่ ร่างนั้นมาหยุดยืนอยู่หน้าผนังกระจก ห่างจากผมไม่ถึงห้าเมตร มันยกมือที่ซีดขาวของมันขึ้น แล้ววางทาบลงบนแผ่นกระจก เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวของผม เป็นเสียงที่เย็นชา และทรงอำนาจเหมือนแรงกดดันของน้ำในมหาสมุทร ที่ของชา หาดของชา บ้านของชา แขกเมื่อถึงเวลาก็ต้องกลับ แต่เจ้าไม่ใช่แขก เจ้าคือผู้บุกรุก มันไม่ได้ทุบกระจก มันไม่ได้พังเข้ามา แต่ร่างของมันค่อยๆซึมผ่านแผ่นกระจก เหมือนควันที่แทรกผ่านรอยแยก แล้วมายืนอยู่ในห้องนั่งเล่นเผชิญหน้ากับผม ผมกรีดร้อง คว้าโคมไฟขว้างใส่มัน แต่มันกลับลอยทะลุร่างโปร่งแสงนั้นไป ผมไม่มีทางสู้ ผมวิ่ง วิ่งไปที่ประตูหน้าบ้าน ซึ่งเป็นทางเดียวที่ไม่ได้หันออกทะเล แล้ววิ่งหนีเข้าไปในป่ามะพร้าวข้างหลังอย่างไม่คิดชีวิต ผมวิ่งไปจนเจอถนนโบกรถที่ผ่านมา และไปลงที่สถานีตำรวจ ผมไม่เคยกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีก พาสปอร์ต คอมพิวเตอร์ เสื้อผ้า ผมทิ้งมันไว้ที่นั่นทั้งหมด ผมไปสมุยเพื่อหนีจากความวุ่นวาย เพื่อหาสวรรค์ส่วนตัว แต่ผมกลับไปเจอสถานที่ที่มีเจ้าของอยู่แล้ว เจ้าของที่เขาไม่เคยจากไปไหน เขาไม่ได้คิดจะฆ่าผม เขาไม่ได้อาฆาตแค้น เขาแค่กำลังจัดการกับผู้บุกรุก เขาแค่เชิญผมออกจากบ้านของเขาเท่านั้นเอง เมื่อไม่กี่เดือนก่อน ผมเห็นประกาศให้เช่าบ้านหลังนั้นอีกครั้ง รูปภาพยังคงสวยงามเหมือนเดิม แต่ถ้าคุณลองซูมเข้าไปดูดีๆ ที่เงาสะท้อนบนผนังกระจกบานใหญ่นั่น คุณอาจจะเห็นเงาจางๆ ของชายร่างสูงคนหนึ่ง ยืนอยู่บนชายหาด ผมเดาว่า เจ้าของบ้านตัวจริง คงพร้อมเสมอที่จะต้อนรับ แขกที่ไม่ได้รับเชิญ คนต่อไปของเขา